สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพามาปลูกฤาษีผสมค่ะเพื่อนๆมันมีกระถางหน่อยค่ะ ปลูกไว้กระถางหน่อยๆนะว่าปลูกไว้สักสองสามกิ่งค่ะพอให้มันฟื้นตัวแล้วให้มันงอกรากก่อนค่ะ เดี๋ยวสิมาแยก เนี่ยสั่งมาแล้วเข้ามาเอาใส่มาแบบนี้ค่ะ เขาตัดกิ่งมาให้เลยค่ะพี่น้อง ต้นนี้มีดอกแล้วค่ะ ตัวนี้สวยค่ะ เหลืองม่วง บางคนอาจสิว่ายายแก้วคือปลูก กระถางหนึ่งคือปลูกหลายต้นแต่ จิ้มไว้ก่อนค่ะพี่น้อง ปลูกไว้ก่อนให้มันฟื้นโตก่อนให้มันเหี่ยว มามันก็เหี่ยวแล้วมื้อนี้ยายแก้วก็บ่อยู่ ไปฉีดวัคซีนมาค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ปลูก มาปลูกตอนแลงค่ะ ประมาณหกโมง หกโมงครึ่งใกล้สิทุ่มหนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง ฝนก็สิตกแล้ว พอฟ้าวนิดจังหน่อย กระถางน้อยๆหนึ่งปลูกไว้สองสามกิ่งกันค่ะพี่น้อง ให้มันฟื้นโตให้มันสดก่อน แล้วก็จังแยกใหม่ สงสารเธอค่ะ เหี่ยวมาหลายมื้อแล้วกว่าสิส่งมาฮอดก็เหี่ยวแล้วค่ะพี่น้อง บัดมื้อนี้ก็บ่ได้ปลูกอีก พอดีไปทำธุระเพิ่นก็กลับมาค่ะ กลับมาก็บ่ได้พักก็เฮ็ดกับกับข้าวอีก อันนี้งอกรากเขามีงอกรากมาสองต้นค่ะพี่น้อง เขา เขาอ่านงอกรากมาให้สองต้น นอกนั้นเป็นตัดกิ่งค่ะพี่น้อง ไปปลูกนำกันเลยค่ะเพื่อนๆ ปลูกเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ฝากไว้ในกระถางเดียวกันก่อน มาจุ่มๆไว้นำกันก่อนค่ะ ให้มัน ให้ใบมันสดกันค่ะเพื่อนๆ สงสารเธอ เธอยังเหี่ยวมาหลายมื้อ ก็สิปลูกกระถางไผกระถางมันกับมันก็ค่ำแล้วค่ะ ฝนก็สิตกฟ้าวๆค่ะ เอาใส่ไว้จั่งซี้ก่อนค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากมายเลยค่ะเพื่อนๆที่มารับชม วันนี้เอาฤาษีผสมมาฝากค่ะ มีหลายสีค่ะ ก็สิหาสีแดงล้วนๆมาปลูกอีกค่ะ อันนี้ใบนี้งามค่ะ ใบมันยังเหี่ยวอยู่ค่ะเพื่อนๆ อันสีม่วง สีม่วงล้วนๆเลยค่ะ ใบมันยังเหี่ยวอยู่ มันยังดูบ่ออก แต่ว่าก็งามอยู่ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากมายค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งปิ้งๆนำด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ